ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาเทียบค่าพลังจูดเบลลิงแฮมนะครับผมโอ้โหฟอร์มดีมากนะฮะยิงแม่งทุกนัดจริงๆโอ้โห มา อันนี้คือตัว 96 ของรอบที่แล้วที่เป็นฟีเจอร์เขียว ก็ว่าดีแล้วเจอเวอร์ชันนี้แม่ง คือโอ้โหดูดิเท่ากันเลยนะครับผม นะเท่ากันเลยต่างกันแค่ตัวนี้เนี่ยจะได้ ball control ที่ดีกว่าแต่ก็ลดการจ่ายบอลลงนะครับผมลดการจ่ายบอลลงอยู่ที่คนชอบเลยว่าจะไปทางไหนจะไปทางจ่ายบอลหรือว่าจะไปทาง ball control นะครับผม ถ้าส่วนตัวจะเลือกใช้ก็ จริงส่งเวอร์ชันนี้ใครก็ได้นะจริงเวอร์ชันไหนก็ได้ว่ะส่งเวอร์ชันนี้แม่งเท่ากันเลยอะต่างกันนิดหน่อยก็อยู่ที่ว่า มันก็ได้อย่างเสียอย่างนะ ball control ก็จำเป็น จ่ายบอลก็จำเป็นจำเป็นทั้งคู่นะครับผมจำเป็นทั้งคู่นะอยู่ที่คนจะเลือกใช้นะสำหรับเบลลิงแฮมตัวนี้คือตัวล่าสุดนะก็ เท่ากันนะเอาจริงไม่อยากบอกว่าเวอร์ชันไหนดีกว่าเท่ากันนะคือส่งเวอร์ชันนี้คือใครก็ได้ <laughs> อะไรโอเค เบลลิงแฮม95มา95เวอร์ชันนี้เป็นตัวที่ดีนะเอาจริงเป็นตัวที่ดีนะเวอร์ชันเนี้ย มันหลากหลายที่แบบดีอะนะครับผมดีอะแต่เป็น box to box นะคนละสไตล์ คนละสไตล์ New Chapter ก็จะเป็น box to box ก็ส่วนใหญ่คือ box to box นั่นแหละนะครับผม box to box นั่นแหละสำหรับ New Chapter นะโอเคนะครับผมโอเคก็ เป็น Hole Player นะครับผมตัวล่าสุดนะ Hole Player ก็จะมี น่าจะ2เวอร์ชันหรือมั้ง นะ น่าจะ2เวอร์ชันหรือมั้งใช่ไหม Hole Player โอเคน่าจะเป็น2เวอร์ชัน ที่เป็น Hole Player นะ ฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็น Box to Box สำหรับเบลลิงแฮม นะครับผมโอเค ถ้าเป็น Hole Player ก็2เวอร์ชันนี้ นะครับผม ถ้าเป็น2เวอร์ชันนี้ก็คือใครก็ได้เอาจริงใครก็ได้ ใครก็ได้เบลลิงแฮมเวอร์ชันไหนก็ได้2เวอร์ชันนี้ไม่ต่างกันมากสุดท้าย Hole Player ก็คือการวิ่งเข้าหากรอบเขตโทษเพื่ออะไรเพื่อยิง ยิงแม่งก็เท่ากันนะครับผม ยิงก็เท่ากันนะแต่ระหว่างนั้นก็จะมีการจ่ายบอลมี ball control ก็ อยู่ที่คนจะเลือกใช้ว่ะนะส่วนตัวถ้าส่งเวอร์ชันนี้นะ เวอร์ชันไหนก็เล่นได้นะซึ่งมันก็ไม่ได้ห่างกันเยอะมันต่างกันแค่ส่งสั้นกับ ball control บวกลบ3นะครับผมบวกลบ3นะโอเค ส่งเวอร์ชันนี้คือผมเล่นเวอร์ชันไหนก็ได้นะจริง แต่ส่วนตัวก็มีเวอร์ชันนี้อยู่นะเวอร์ชันเก่าอ่ะไม่เชิงว่าเก่าก็รอบที่แล้วอ่ะนะก็ถือว่าเล่นดีโอเคยิงได้บ่อยนะครับผมโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้เบลลิงแฮม hole player นะฮะโอเค เวอร์ชันนี้ก็น่าจะเป็นเด่นเรื่องนี้แหละ ball control หรือมั้งผมว่า ball control น่าจะดีสุดหรือมั้งเดี๋ยวดูก่อน ball control น่าจะดีสุดสำหรับตัวล่าสุดอะนะ ball control น่าจะดีสุด ใช่ไหมใช่ดิบวก2 ball control บวก2บวก8บวก9 ball control ดีสุดว่ะ นะบวก4บวก4เฮ้ยเฮ้ย showtime บวก2เอ้ยโชว์ ball control ดีสุดจริง ball control ดีสุดจริงตัวล่าสุดอะนะฮะบวก5นะครับผมโอ้โหเบลลิงแฮม นะ ทีเด็ดแต่ละตัว สุดนะผมว่านะโอเคประมาณนี้ละกันนะสำหรับจูดเบลลิงแฮมเทียบค่าพลังนะครับผมก็ มันเป็น2เวอร์ชันที่เป็น hole player นะซึ่งไม่เท่ากันอะจริงเท่ากัน2เวอร์ชันนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ย ball control ดีที่สุดสำหรับเบลลิงแฮมแล้วนะครับผมใครที่สาย ball control นะบอลติดทงติดเท้าอะไรเงี้ยควบคุมบอลได้ดีก็นี่แหละนะครับผมโอเคส่วนตัวผมเล่นได้ทั้งสองแบบนะจะส่งสั้นก็โอเคจะ ball control ก็ได้เล่นได้ทั้งสองแบบไม่ได้ติดอะไรนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.